อันดับหนังทำเงินประจำสัปดาห์นี้นะฮะ อันดับหนึ่งไม่น่าเชื่อนะ มีพลิกล็อกกันนะดู ถล่มทลาย <laughs> พลิกล็อกแบบไม่มีใครคาดคิดครับ คิดใครใครก็คิดว่าเอ้ย ยังไง Furiosa ก็ยืนตามตำแหน่งไว้ได้ อย่างน้อยสุดต้องยืนตำแหน่งไว้ได้ แต่หักมุมครับ เพราะว่ากาฟิลครับ อันดับสองสัปดาห์ที่แล้ว แม่งพุ่งสวนขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งซะอย่างนั้นนะครับ ทำเงินไป สิบสี่ ล้าน ตอนนี้ทำเงินไปทั้งสิ้น สอง สัปดาห์ ห้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ อันดับสองก็ยังไม่ใช่ Furiosa นะ เพราะฟูเพราะอันดับสองคือ IF ครับ ที่อยู่ในอันดับสามสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้ทำเงินเพิ่มอีก สิบจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ รวมทั้งสิ้นตอนนี้ แปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐครับ อันดับสามต่างหากถึงเป็น Furiosa A Mad Max Saga หล่นจากหนึ่งมาอันดับสามเลยครับ ทำเงินไป สิบจุดเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐ ตอนนี้เพิ่งได้เงิน สี่สิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ อันดับสี่ Kingdom of the Planet of the Apes คงที่นะครับ แปดจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐ ตอนนี้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐ แล้วก็อันดับห้า Fall Guy คงที่เช่นกันครับ สี่จุดสอง ล้านเหรียญสหรัฐ ตอนนี้ แปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐเข้าไปแล้ว โอ้โห สิ่งที่น่าพูดถึงแน่นอนนะฮะว่าคงต้องพูดถึง Garfield The Movie โอ้โห เป็นหนังที่ เซอร์ไพรส์ฮิตประจำปีก็ก็คงคงไม่ผิดอะไร แล้วก็ทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดนะฮะ คือการโดดมาจากเป็นอันดับสองขึ้นมาหนึ่งได้อย่างน่าตกตะลึงนะครับ แถมทำเงินลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วแค่ สี่สิบเก้า เอ้ย สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือถ้าลดต่ำกว่า ห้าสิบ อะถือว่าอภินิหารมากๆแล้วนะฮะสำหรับวงการหนังแต่นี่อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งโลกเนี่ยหนังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ จากทุนสร้างแค่ หกสิบ ล้านเหรียญเท่านั้นเอง คิดว่าจุดคุ้มทุนของหนังเนี่ยอยู่ราวๆ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เพราะฉะนั้นก็ต้องการราวๆ สามสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ถึงเรียกว่าเท่าทุนแล้วก็เริ่มเข้ากำไรได้กำไรอย่างแท้จริง แต่ว่าถ้าหนังมีต้นทุนการโปรโมทหรือมีงบประมาณที่น้อยกว่าค่าเฉลี่ยของวงการเนี่ย ไม่แน่หนังอาจจะเท่าทุนแล้วก็ได้กำไรไปแล้วก็ได้นะครับสำหรับ Garfield Movies ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้จริงๆนะครับ ส่วนอันดับสองน่าพูดถึงเช่นกันนะฮะ ก็คือในส่วนของภาพยนตร์ที่ชื่อเรื่องว่า IF ครับ IF เนี่ยไปไปมาๆก็ก็เรียกได้ว่าไม่ได้น่าเกลียดแล้วกัน ผมใช้คำว่าไม่ได้น่าเกลียดแล้วกันนะครับ อาจจะใช้ว่า work ก็คงไม่ถูกเนาะ เป็นหนังที่ยืนระยะได้ดีมากๆหนึ่งเรื่องนะครับ พอทำเงินลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วเพียงแค่ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ทำเงินทั่วโลกไปแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แต่ว่าความโหดของ IF อยู่ที่ทุนสร้าง หนึ่งร้อยสิบ ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ถามว่าจุดเท่าทุนอยู่ที่ราวๆเท่าไหร่ ก็อยู่ที่ราวๆ สามร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งเป็นไปได้ไหม ก็ชั่งใจอยู่ในใจอยู่เหมือนกันว่ามันก็อาจจะพอเป็นไปได้อยู่เหมือนกัน อาจจะไม่เรียกว่าหมดหวังเลย แต่ว่ามันคงไม่ใช่เส้นทางที่สวยงามหรือว่าไปถึงได้ง่ายขนาดนั้นนะฮะสำหรับ IF นะนะครับอ่ะไปพูดถึงคนที่ไม่ต้องลุ้น ไม่มีลุ้น ไม่เหลืออะไรให้ลุ้นกันแล้วดีกว่า นั่นคืออะไรฮะ Furiosa ครับอะ Mad Max Saga ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ปีนี้อาจจะไม่ใช่ปีของหนังดีก็ได้ Fall Guy ก็ไป Furiosa ก็เดินตามไปอีกเรื่องนะครับ จากอันดับหนึ่งร่วงลงมาอันดับสามครับ แถมทำเงินน้อยลงจากสัปดาห์ที่แล้ว ห้าสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ไอความคิดที่ว่าเฮ้ยหนังจะยืนระยะได้ดี กินยาวๆเว้ยพวกเราหนังมันดี ลืมไปได้เลยครับ ถ้าตกระดับ ห้าสิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ คือไม่มีการยืนระยะ คนที่อยากดูหนังเรื่องนี้ไปดูในวีคแรกหมดแล้ว ไม่สร้างกระแสปากต่อปากซะด้วย ทำให้ตอนนี้เนี่ย สองสัปดาห์หนังทำเงินไปทั่วโลกไป หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านเหรียญสหรัฐ จากทุนสร้างเท่าไหร่ครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ถามว่าทุนสร้างระดับนี้จุดคุ้มทุนอยู่เท่าไหร่ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ซึ่งถามว่าเป็นไปได้ไหม ผมพูดเลยว่าเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้แน่นอน นี่คือหนึ่งในหนังเจ๊งตามรอย The Fall Guy ไปติดๆครับ โอ้ หนังดีไม่มีที่ยืนจริงๆ วีคนี้ไม่มีที่ยืนจริงๆ อ่ะ พูดถึงนอก top five กันหน่อยนะครับ ยังพอมีอะไรให้น่าสนใจอยู่บ้างนะ อ่ะ อันแรกเลยคือ The Stranger Chapter วัน นะครับ ไปไปมาๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นหนึ่งในหนังที่ได้กำไรมากที่สุดของปีไปแล้วนะ เพราะตอนนี้เนี่ยทำเงินทั่วโลกไป สามสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ กำไรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ ทุนสร้างอยู่ที่ แปดจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ยิ่งทำภาคสอง ยิ่งทำภาคสาม ก็ยิ่งกำไรเข้าไปใหญ่ เพราะว่าทุนสร้างในการถ่ายทำอยู่กับภาคนี้หมดแล้ว ภาคหน้าแม่งอาจจะทุน สอง ล้าน ห้า ล้าน ได้มาไม่กี่ล้านก็ฟินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่น่าพูดถึงแล้วก็เป็นอะไรเป็นมีสถิติบางอย่างที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากๆเลยนะฮะ คือ HAIKYU The Dumpster Battle นะครับ เป็นแอนิเมชันวอลเลย์บอล เผื่อใครไม่เคยดูนะ ผมเคยดูผมชอบมากนะครับ ชอบแฮปปี้มีความสุขสนุกมากๆ หนังเรื่องนี้เนี่ยแม้อยู่แม้จะเข้ามาในอันดับ เจ็ด ไม่ติด top five นะครับ แต่ว่าสามารถทำเงินไปได้ สามจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าเทียบกับความนิยมของ One Piece เทียบกับความนิยมของ Spy X Family เทียบกับความนิยมของดาบพิฆาตอสูรแน่นอนมันมันมันสู้ไม่ได้ในในกรณีนั้นอยู่แล้วครับ แต่ถามว่ามันมันเป็นแอนิเมชันที่ที่สร้างเงินได้มหาศาลเป็นล้านล้านเหรียญในอเมริกาก็ถือว่าสุดยอดนะ เพราะว่าแน่นอนแอนิเมชันเรื่องนี้มันตีตลาดญี่ปุ่นเป็นหลักอยู่แล้ว แต่การที่มันทำเงิน สามจุดห้า ล้านได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรอ่ะเป็นโบนัส มันเป็นสิ่งที่พิเศษที่งอกเงยขึ้นมาจากกำไรหลักๆที่มาจากประเทศแบบ Southeast Asia เกาหลีใต้หรือแม้แต่ในญี่ปุ่นด้วยซ้ำสถิติที่ผมมองว่าน่าสนใจมากๆ คือแอนิเมชันแบบนี้เรามักคิดว่าเฮ้ยมันต้องเป็นคนขาวหรือเป็นคนเอเชียใช่ไหมที่ดูมาเป็นอันดับหนึ่ง แต่ผิดคาดนะครับ เพราะว่ากลุ่มคนดูในอเมริกาอันดับหนึ่งเชื้อชาติที่มีคนดูมากสุดเลยคือลาตินอเมริกาครับ อยู่ที่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยคนญี่ปุ่น เอ้ย ต้องบอกว่าตามมาด้วยคนเอเชียนะครับ อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วคนขาว ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนดำอีก แปดเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่า เฮ้ย หนังแอนิเมชันเรื่องนี้ดันนิยมมากสุดในหมู่คนลาติน เออ ผมก็ว่าแปลกใจอยู่เหมือนกันนะว่าทำไม ทำไมคนเอเชียถึงไม่อยากดูหนังแอนิเมชันแต่คราวนี้กลายเป็นตลาดลาติโนไปแทนซะแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าเพราะเพราะตัวแอนิเมชันหรือว่าตัวเพราะตัววอลเลย์บอลนะ เพราะมีหลายต่อหลายคนบอกว่ากีฬาวอลเลย์บอลมันค่อนข้างจะบูมมากๆในในประเทศแถบลาตินอเมริกานะครับ ก็ใครมีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้ก็ลองบอกกันมาได้นะ ผมผมไม่ได้มีความรู้ในเชิงในเชิงประวัติศาสตร์อะไรขนาดนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่อยากจะพูดในประเด็นนี้เลยคือภาพรวมของของปีนี้นะครับ Box Office จริงๆ พูดไปแล้วระดับหนึ่งในในเทปที่แล้วนะ ไปดูได้เทปรายได้หนังนะครับ ตัดคลิปไฮไลท์เรียบร้อยแล้ว แต่อยากจะพูดเพิ่มเติมเลยว่านี่คือน่าจะเป็นครั้งแรกในรอบกี่ปีไม่รู้ที่ซัมเมอร์ผ่านมาเดือนนึงเต็มๆแล้วอะไม่มีหนังที่เปิดตัวระดับหนึ่งร้อยล้านได้เลย ซึ่งปกติมันไม่ค่อยเกิดอย่างนี้หรอก เพราะว่าพวกหนังมาเวลมันเปิดมันเปิดหัวอยู่แล้วมาตั้งสิบปี เพราะฉะนั้นมันมันแทบจะไม่มีโอกาสที่จะไม่เปิดร้อยล้านมาสิบปีแล้ว แต่ปีนี้ต้องยอมรับว่าฮอลลีวูดหนักจริงๆ โดยเฉพาะโรงหนังอ่ะ คือตัวค่ายหนังมันก็อาจจะพอตัวรอดไปได้แหละ หนังมันไม่ได้เยอะใช่ไหม มันก็ไม่ได้แบบว่าลงทุนเยอะ มันก็อาจจะกำไรน้อยหน่อย เออ แต่ว่าโรงหนังเนี่ยน่าเป็นห่วงจริงๆนะครับ หนึ่งเดือนผ่านมาในช่วงที่พีคที่สุดของปี ในช่วงวันหยุดยาว ในช่วงเวลาที่แบบว่าทุกคนได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตา ในช่วงอากาศร้อนที่ทุกคนอยากจะมาอยู่ห้องแอร์ในโรงภาพยนตร์ หนังมันเปิดตัวระดับหนึ่ง สิบสี่ล้านเหรียญสหรัฐอย่างเงี้ย มัน มัน มันหนัก มันเจ็บ มันทรมานเหมือนกันนะ เออ รอดูแล้วกันว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นไหมนะครับ สำหรับ Box Office อเมริกาเนาะ แต่เมืองไทยค่อนข้างจะโอเคเนาะ เทอมสามก็โอเคใช่ไหม HAIKYU ก็เปิดตัวได้ดีนะ แปดจุดห้า ล้านมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็เยอะมากที่สุดของแอนิเมชันปีนี้กันเลยทีเดียว เออ ก็ต้องตบมือให้นะครับ ก็ไปได้อยู่ประเทศเราแต่ส่วนอเมริกาก็ยังหนักอยู่นะครับ อ่ะ โอเค ข้อความจากสปอนเซอร์ของเราครับ Gentech House Smart Home ตามไลฟ์สไตล์ ความสะดวกสบายความปลอดภัยที่ออกแบบได้ตามความต้องการ ด้วยอุปกรณ์ด้วยอุปกรณ์ Smart Home ที่ควบคุมได้ผ่านมือถือ สนใจอุปกรณ์ Smart Home ติดต่อได้ทางช่องทางด้านด้านนี้เลยครับนี่นะฮะนี่ คิว อาร์ Code ต่างๆ Facebook เอ่อ YouTube เบอร์โทรต่างๆ ใครมองหา Smart Home Smart Light อยากจะปุ๊บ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 กดตุ๊บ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 กดปุ๊บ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 ติดต่อได้เลยนะฮะ Smart Home นี่ครับ Smart Home นี่นี่นี่ Smart Home ตามไลฟ์สไตล์ได้เลย ขอบคุณ Smart Home มากๆนะครับ ที่มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับตีลังกาดูหนังนะครับ